ชนบทแดนไกล by Oley โอ้วันนี้เข้าป่าไม่เสียเที่ยวนะคะ เห็นไหมนี่อะไรอะไรเอ่ย นี่คือเห็ดนางรมนะคะ โอ้ดูเสียดายอันนี้ เนี่ยดูสิ ค่ะเพื่อนๆทุกคน แสงได้ไหมแสงได้ไหมโอ้โห ดีใจมากเลย ดอกกำลังงามเลยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆทุกคนเมื่อกี้เออกำลังงามเลยค่ะนี่ดูสิคะโอ้โหโชคดีจริงๆเลย สวยงามมากเลย นี่ค่ะกำลังอ่อนๆงามๆเลยค่ะโอ้ดีใจจังไม่ใช่เอาแค่ตะกร้านี้มาเอาใส่ถุงผ้ามาด้วยค่ะวิดีโอนะคะไม่รู้ไปกดตัวไหนค่ะมืดมองไม่เห็นนี่ค่ะเห็ดที่เก็บได้เนาะเสียดายตอนเก็บไม่ได้ดูเนาะดูสิคะ ไม่รู้ไปกดอีท่าไหน <laughs> นี่ค่ะเห็ดที่ได้ ลมแรงเหมือนเดิมนะคะ เข้าป่าวันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสามหรือเปล่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะไม่ได้ดูวันที่เนาะ นี่ค่ะไม้ที่ครบอายุตัดแล้วเขาก็จะตัดออกไป ลมไม่รู้มาจากไหนเยอะ แบบแรงมากเลยค่ะ ทุกคนมาเจอเห็ดอีกแล้วคราวนี้ไม่พลาด แสง โทรศัพท์แน่นอนนี้ชัดแน่นอนนะ นี่ค่ะ อืมเขา ออกแทบไม่ได้นะคะเพราะว่า ฝนไม่ค่อยตกเนาะดูสิเขาพยายาม ดูสิคะจริงๆแล้วต้องโตกว่านี้ กว่านี้ เนี่ย มาค่ะน้องมาเก็บนะคะมาเก็บด้วยกันนะคะ น้องมาเจอแล้วมาเจอทางแข็งแรงแต่ที่สงบ โอ้ยอันนี้ถ่ายทอดถ่ายทอดรถที่คนดูแต่อยากให้คนเห็นว่า ทางเราเหลือออกแล้วจ้ะอันนี้ดอกดอกหน่อย ค่ะ ฝันอะไรดอกงาม งาม แต่แล้วดอกไม่ล่าง ถือว่า ดังดังสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาดูว่าที่นั่งบอกใช่ไปมันเถอะ ที่คนไม่ไปตรงนั้นคนต้องที่บอกไปงาม ยังไม่ไม่ตรงเลย ไม่เขายังบอกเก่ง โอ้ยสวัสดีเอ๊ะเอออยากไปกัน เห็ดนางรมกำลังงอกนะจ๊ะเนี่ย เห็ดนางรมกำลังงอกโอ้ยหมวกก็ใส่ไม่ได้ละ ดูสิ ลมแรงตรงนี้มัน เป็นแบบ ที่โล่งนะจ๊ะ ลมก็เลยแบบพัดมาเต็มๆเลยเนาะตรงนี้ เก็บเห็ดก่อน เห็ดนางรมจ้า ค่ะ ดอกกำลังเล็กๆอันนี้ก็เก็บเอาไปเลยเนาะเพราะว่ามันแห้งนะคะ เดี๋ยว ถ้าฝนไม่ตกก็คงแห้งแบบแห้ง แห้งตายไปเลยเนาะเสียดาย ดูเขากำลังงอกอันนี้เอาไม่ได้ เอาอันนี้เนาะ โอ้ยถือกล้องมือหนึ่ง <laughs> จับมือหนึ่ง วันนี้ลมแรงมากๆเลยแล้วเข้าป่าต้องระวังนะระวังกิ่งไม้นะ กิ่งไม้ไหนที่ไม่แข็งแรงหรือว่า กิ่งไม้ที่ เขาตายแล้วนะที่ ยังไม่ร่วงลงมานะคะอาจจะร่วงมาโดนเราก็ได้ต้องระมัดระวัง มองดูป่าอื่น ตรงนู้นก็มองไม่เห็นว่าจะมีลมเยอะนะคะ แต่ ที่นี่ลมเยอะมากเลย ดูบลอมเบอรี่บอมเบียเลนนะคะภาษาเยอรมัน แต่ภาษา อังกฤษหรือภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะเดี๋ยวจะพูดผิดไปคลิปที่แล้วบอกบลูเบอรี่ถ้าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนะคะ บรอมเบียเลนออกเต็มเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บ เอาถุงมาด้วยค่ะ นี่ค่ะเก็บได้แค่นี้พอเดี๋ยวสุกไม่เต็มที่เนาะเอาไว้สุกเต็มที่ค่อยเก็บเยอะๆนะเก็บแค่นี้พอนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็เริ่มสุกแล้วด้วย โอ้เห็นเห็นลูกไม่ได้เลยค่ะ ดูเยอะเลย แต่ไม่วันนี้ไม่เก็บเดี๋ยว เอาไว้ วันต่อไปค่อยเก็บเนาะให้มันสุกเยอะกว่านี้ก่อนเต็มป่าไปเลยเต็มป่าเยอะแยะไปหมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่เยอะ เนี่ย กังหันนะคะ ได้ความรู้เพิ่มมาอีกนะคะเกี่ยวกับต้น หญ้าเอ็นยืดนี่ค่ะที่เขาเอาไปทำสกัดทำยาหม่องหรือ เอ่อเอาไปเอ่อขยี้ขยี้ ทาบริเวณกล้ามเนื้อที่ตึงนะคะ เขายังสามารถกินยอดอ่อนๆนี้ได้นะคะ เนี่ย อ่อนๆนี้ได้แล้วใบนี้เอาไปขยี้ทำ ใบยะนางได้อีกด้วยแต่เล่ยัง ไม่เคยลองนะคะบอมเบอรี่เดินไปทางไหนก็เริ่มสุกแล้วนะคะเริ่มสุกเยอะแล้วนะน่าจะอีกอาทิตย์หน้าน่าจะสุกเต็มที่เลยนะ จะแรงเฉพาะรอบนอกนะคะที่ว่าไม่มีต้นไม้บังนะคะแต่เข้าไปข้างใน ป่าแล้ว เงียบนะคะเดี๋ยว ค่ะ พอเข้ามาก็เริ่ม เริ่มเงียบแล้วนะคะ ต้นแบบนี้เยอะเลยนะคะแต่ ไม่น่าใช่เอ่อ ผักเสี้ยนนะคะ ใครรู้ ช่วยคอมเมนต์บอกมาทีนี่คือต้นอะไรนะจ๊ะ ที่นี่คือเยอรมันเนาะเนี่ยเข้ามาในป่าแล้วก็ไม่ได้ลมแรงนะ น่าจะเป็นแค่ ลมผ่านแบบ บริเวณที่ไม่มี ต้นไม้บังเนาะ งอกบานแล้วนะคะอันนี้ เห็ดคันล่มนะคะ แต่เขาบานแล้วเนี่ยค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้จ้ะ ไม่กล้าเก็บนะ มาแล้ว <laughs> ให้แฟนมารับกลับบ้านนะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านว่า <laughs> ได้เห็ดกี่ดอก วันนี้ไป ได้เห็ดมานี่ค่ะ ตะกร้าเล็กๆเต็มตะกร้าเลยนะ ถ้ากิน ผสมผักผสมอะไรได้สองสามเวลาเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ ปรอมเบียเลยโอ้โห โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะแล้วไปเก็บเห็ดด้วยกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะวันนี้กะ ไอไปหา เห็ดนางรมมาแล้วก็มาแกงเด็กพี่น้องเอ้ยนี่วัตถุดิบของเราก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม หัวหอม มะเขือเทศนะคะดูดูว่าฉันใส่ใส่ฉันฉันพากไม่ทันนี่ใส่ไก่ลงไปแล้วตอนหนึ่ง ชิ้นหนึ่งหั่น หั่นได้หลายชิ้นอยู่จ้ะ <laughs> นี่ฉันก็ใส่อะไรลงไปหนึ่งเดียว ว่าก็คนคนนี่เห็ด ใส่เห็ดลงไปนี่เห็ดอย่างหลายเลย แบ่งให้แฟนได้แล้วทำกับเขาให้เขาแล้ว ในโชว์ดอก มะขามใส่ลงไป ผงนัว ซุปก่อน รสต้มยำเนาะจ้ะนี่ผักชีใส่ลงไป ดูว่า พริกจะใส่ตอนไหน เสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่ทั้ง พริกเผาพริกป่น น่ากินแม่ดู การันตีความอร่อยด้วยว่ากินจนบ่ได้ถ่ายนี่ กินไปกินมาเหลือแค่นี้เลยถ่ายให้ทุกคนดู ว่ามันอร่อยการัน